พี่กวางตุ้ง เขาส่งสเปรย์อันนี้มาให้ Wash Up Spray 71% แอลกอฮอล์เด้อ แอนตี้แบคทีเรีย 99.99% สุดยอดจริงๆ สุดยอดจริงๆ ก็นี่จ้าขวดบักไงเลย วู้ นั้นที่ยังคงกอดมันไว้ จะหลุดพ้นเมื่อไร ทำไมอยู่ตรงนี้ ถามตัวเองซ้ำๆไม่เข้าใจสักที You are my everything. <laughs>